สวัสดีทุกคนนะคะ พามาทำความสำเร็จลับที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ใน patch 1.4 กันค่ะ คราวนี้นะคะ ตัวละครที่เราจะใช้ทำความสำเร็จลับนี้คือ พี่ตั้นเหิงสีดาวที่ทุกคนมีอยู่ใน ID นั่นเองค่ะ เพราะว่าเราจะต้องใช้พี่ตั้นเหิงทำการโจมตีครั้งสุดท้ายจบชนะบอสน้องหยานชิงค่ะ มาเริ่มทำความสำเร็จลับนี้กันเลยนะคะ บอสน้องหยานชิงเราสามารถเจอได้ตลอดถาวรที่ Forgotten Hall ของเซียนโซบันทึกของเรือแสวงหายาอมตะชั้นที่ 2 ห้องล่างนะคะ เวลบอสน้องหยานชิงจะอยู่ที่เวล 60 ค่ะ ทีมที่จะลงสู้กับบอสน้องหยานชิงชั้น 2 ห้องล่างนะคะ เราจัดทีมปกติของเราได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่พี่ตั้นเหิงสีดาวเข้าไปในทีมเราค่ะ ถ้าใครไม่ได้ปั้นพี่ตั้นเหิงแบบ full ๆนะคะ แนะนำให้ใส่ตัวละครที่ทำ damage เดี่ยวอย่างเซเล่เข้าไปในทีมด้วยค่ะ เราจะใช้ทีม 3 ตัวละคร 4 ตัวละครก็แล้วแต่เราเลยนะคะ เราต้องบริหาร turn บริหาร damage ให้พี่ตั้นเหิงทำ damage ปิดท้ายบอสน้องหยานชิงเท่านั้นค่ะแนะนำให้เราใช้พี่ตั้นเหิงตี monster หลายๆรอบนะคะ เพื่อฟื้นฟูเก็บท่าไม้ตายเอาไว้ใช้ตอนเจอบอสน้องหยานชิงค่ะ พอบอสน้องหยานชิงเหลือเลือด HP น้อยประมาณหลักหน่วย 2% หรือ 3% ก็ให้ใช้ท่าไม้ตายของพี่ตั้นเหิงโจมตีปิดท้ายบอสได้เลยค่ะ พอเราทำสำเร็จความสำเร็จลับก็จะขึ้นมาเลยนะคะ ความสำเร็จลับมีชื่อว่าพิธีดวลยุทธทดสอบหอก ใช้ตัวละครตั้นเหิงในฝ่ายเราทำการโจมตีครั้งสุดท้ายเพื่อเอาชนะการต่อสู้กับหยานชิง ได้รับเพชร5เพชรค่ะ ก็เสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะคะ กับความสำเร็จลับที่ต้องให้พี่ตั้นเหิงโจมตีปิดท้ายบอสน้องหยานชิงค่ะ ความสำเร็จลับตีบอสน้องหยานชิงยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ช่องเรามี playlist ความสำเร็จลับแล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถไปตามดูคลิปอื่นๆได้ในช่อง playlist ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ